เลยเดี๋ยวเราเคลียร์
โอ้
อุ้ยแต่วันก่อนมึงร้องขอให้กูช่วยเสยขึ้นมาอยู่เลย
เมื่อกี้
กูก็เลยบอกให้มึงถอดกางเกงกูว่าเย็ดตูดมึงไปสักสองที
พี่เหนียวไม่ว่าพี่
ไอเนี่ยเหรอ
ใช่
ไอ้คือนี่อาวีป่ะ
กูลาดแดงบอลนะดิ
รีบปืนเถอะไอ้แรงบอลเอ้ย
เดี๋ยวไปเอาอะไร
เกมมาแล้วเกมมาแล้วไอ้ชัย
โอ้โห อันดัน
โอ้
เดี๋ยวสัตว์อัดหน้านี่
แปลก
Sage, res Sage.
โอ้ยเหี้ย
Last player standing. Spike down A.
9 p bro, 9 p.
อุ้ยเหี้ยไม่เมาส์มันออกนอกจอเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเมาส์มันเป็น cursor ไอ้สัตว์
เหรอ
โอ้
เอ้ยเกเจบร
ไม่คือเมาส์กูอยู่จอสองเมาส์กูอยู่จอสองแล้วพอกูกดยิงแล้วเมาส์มันออกนอกเกมไอ้เหี้ย นายเหี้ย
โอ้เตเปอร์แม่งเขากระจอกเลยอย่า
ไอ้เหี้ยมึงยิงศูนย์หน่อยควายอุ้ยโทษพี่เป็นพี่
อะไร
หัวออกมา
มึงด่าแล้วพอเหรอมึงด่าพอเหรอ
พี่เป็นโทษ
เฮ้ยผมไม่เกี่ยวนะพี่ไอพี่
พอเองยอมเหรอวะมี
ยอมพี่คนดังด่าผมโคตรดีใจอ่ะ
กูฟังไม่รู้เรื่องเลยไอ้สัตว์ย้ายดิดิ
โนโนไม่
โนโนโนไอ้เหี้ยนั้นเป็นอะไรอ่ะ
โนไม้
เออมึงให้กูนัวไหมให้กูนัวมึงเอ้ย เยี่ยมเมียวันหนึ่งดิ
Chamber pushing ah.
เฮ้ยเยี่ยมเมียมึงวันหนึ่งดิ
อ๋อเชเบอร์ชิงนะ ไอ้ยาอย่าชิงนะ ใครมีเชอรี่บ้างวะยืมกันดีเฮีย เฟ
มันคงให้พี่อ่ะ
เหตุคนไทยด้วยการยืมเชอรี่เลย แป๊บนึง
แชมเบอร์ให้เวอร์จัด
Oh, ding ding ding.
Last player standing.
โอ้โห
Spike down A.
ยากแล้วยากแหละแชมเบอร์มันโหดจัด
หัวเราะมันลักกี้เนาะ เฮ้ย
เฮ้ย-140ไม่ตายไอ้เหี้ย
มันกอใหญ่ไงคุยมันดาวส่ง
You know what we should do? I'll tell you. We should win.
พอพี่ฝากติดเอ้ยไปเลยน้องบุกมัน
เจ็ด Can you say ไอ้เหี้ยเบนเล่นควยอะไร
ไอ้เหี้ยเป็นเล่นควยอะไรวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อย่า
คนไทยด้วยกันอย่าเพิ่งด่ากันเลย
โอ้ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูฝรั่งเขียนแม่พูดไทยชัดเลยสัตว์
เอาตัวมึงอะ
ไอ้เหี้ยเป็นเล่นควยอะไรอ่ะแม่งชัดแต่ สัตว์ได้นึกว่า
ดาบใหญ่พี่เจบ้า
นึกว่าต่างชาติเย้
อย่าอมไม่มาพูดจริง
เออเขาให้อมพระไอ้เหี้ยนี่อมไม่ดอกไม่ใช่ควยนะดอทที่มึง อมอ่ะ
แผ่น เฉียนชิว
เลยดาบใหญ่ตึงๆมั้งวะ
มาโก้ไงไถเอาแม่ง
เสียงมันขึ้นแต่ย่าน
ผมจ้า
อุ้ย
คิดไม่ออก
เอาสมมติหลอกไปเลยเอาเล่นไปเลย เอาออกมาได้ปะ
110 บีม110 บีม
ประตูแตกแม่
อย่าประตูแตกแมน
ดับเบิลนะน่าจะ
Last player standing.
ตอนนี้แม่
ลบลาย
โอ้ยฉันไม่ให้หัวทุกคนเลยว่ะ โอ้10ถูกแล้วอ่ะมันไวยังวะ
ไหนกูประตูแตกแมน
But no one is immune to fear.
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
เออป๊อปอีกฝั่งถือไปแป๊บนึงเนี่ย
ได้ครับพี่เอามาเหลือก็ได้
ถ้าลัชชิงออกไปเลยน่าจะสู้ได้นะแต่ถ้ายืนอังอยู่ข้างในนี้แม่งตายกันหมดอะ
ไปเลย ไป
Reloading. Reloading.
แค่ในเก็ตปืนอ่ะโบ
ต่อนะ
ไม่
โอ้ยอ้าว
Reloading.
แบงค์ย้ายพี่พอสไอ้นี่ให้หน่อย ได้
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่ครับ
ขอสักครู่ยาเพิ่ง
บอลบอลบอลเอาเลย
ไม่เล่นก่อนเล่นก่อนว่างแล้วย้ายหน่อย มึนหัวหมดแล้วกู
I'll find you.
กินแล้วครับน้องกินข้าว
นิวคูลดาวน์นะ
Spike down A.
ย้ายขึ้นมาตามกันจุดด้วย
ยิงไม่โดนโอ้โหกูเกิดมากับคลาสสิกว่ะ กูตายตอนใช้ Sheriff แล้วกูเกิดมาใหม่กับคลาสสิก
กลัวมึง
30 seconds left.
ขวาไป-52ล่าสุด
Last player standing.
เห็นดีครับ
ดีครับ
ไรอย่าไปเครียดอย่าไปเครียด
พอสสักท่อน
ฮะ
Boş yapmayın. Keep fighting.
เครียดเพื่อนอย่าไปเครียด
ผมว่าทีมเราอ่ะมันทิ้งที่ตัวดิ
ติดอันนี้
พี่ย่องหน้าบีกันได้ปะพี่ย่องหน้าบีกันได้ปะเดี๋ยวผม peek C
เดี๋ยวผม peek A ให้
peek C ให้มันกระโดดให้มันวอเดี๋ยวค่อยเดินกลับมา
เพื่อนมา A กันใหญ่อะ
อยู่ไงวะเพื่อนมา A กันใหญ่ อยากเห็น
ดูดินะไปหน้า
อ๋อคือมากันเยอะก็เลยมากันใหญ่
Put down.
เปิดติดเลย
Where is everyone hiding?
Right here.
ระเบิดตัว ระเบิดตัว
She go, she go, she go.
ดึงเป้าไม่ลง
ว่าจะฟังไม่ตายได้ไงวะโอ้
One enemy remaining.
Blocking sight. Blocking sight. Where are you?
Last player standing.
โอ้กระสุนหมด
Marked one.
งูไปก่อนได้นะพี่
My ult is ready.
มันบอกอย่ามาสั่งกูไอเด็กเปรต
ไม่ที่จริง ไม่ว่าใคร อันนี้บอกไม่ว่าใครเล่นตัวแนวเนี้ยถ้ามีของขัดขวางให้ศัตรูต้องยิงทิ้งก่อนใช้อย่าเอาตัวออกตั้งแต่แรกไม่ใช่อะไรไอ้เหี้ยอยากขึ้นแรง
แต่มันไม่ทำไงมันไม่ทำ
เออมันไม่ใช่เพื่อนเราไงแต่หมายถึงพวกมึงอะ
กูก็ไม่ทำ
เออนั่นนะกูเห็นมึงเล่น
timing บางทีมันเสีย timing ไง
โอ้ยมึงหยุดคิดเรื่อง timing สักทีอะมึงเห็นไอโมเสีย timing ไหมล่ะ
ครับพอดีมันยิงผมถือกิ๊กเก้า
ใจเย็นนะคะ
ไม่ทันครับพี่ไม่ทันครับพี่อย่าบอก
มันไปบีบคอแม่คนเนี้ย
ดันมา
40ครับแชมเบอร์
140, 140.
ทำไมไม่ทันไม่ถอยไป
Neon.
อุ้ย พี่เอ้ยพี่เบนงงไหมพี่เมื่อกี้ผมมางงตัวเองเลย
กูว่ามึงสะดุ้งอยู่เนาะ
จริง โอ้โห เฮ้ย
มันเป็นสูตร
เฮ้ย
เออเห็นปะให้มันได้ยินเสียงเฉยๆให้มันหาว่าอ้าวไอ้เหี้ยแล้วให้มันหาว่ากล้องเราอยู่ไหนให้มันหาไงว่ากล้องเราอยู่ไหนไง
ชีวิตมีค่าอย่ามาซ่ากับแอสตัน
Cage triggered.
ไอ้เหี้ยอุตส่าห์โชว์ IQ 800น้องกูหากูโง่
Spike planted.
ผ่ามายิงน้องกูเป๊ะ
Cage triggered.
รู้สึกมือกูไม่ค่อยไปเลยวะ
มือหนักต้องกินเบียร์ไหม
จะดูผมดูแฟงให้
มีใครเล่นออฟปะ
ได้บอล
พี่เล่นเลย
ไม่มี
ไม่ได้พี่
Nice.
เอามาแง้มแง้มไอ้เนี่ยพี่
Someone
ไอ้เนี่ยไอ้เหลี่ยมเฮียเนี่ยเอ
Thank you.
พี่ชายไป แต่ไปพี่ชายในเจล
เย้เสียงไม้อย่าง
ไปเยอะ
ไม้ตั้งโต๊ะแล้วก็เล่นในห้อง
นี่แค่พี่ฟังเสียงพี่สามารถรู้ได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
พี่เท่แท้
เหมือนในเบนนี่เสียงจะคนอ้วนๆหน่อยเสียงมันทุ้ม
มึงเห็นตัวกูแล้วเพื่อน
ๆอ๋อโอเคเพื่อน เอ้ยปวดหลังว่ะ
มาเดี๋ยวผมเปิดให้ผมมีนี่อยู่
เอ็งมีอะไรวะ
มีเอามีเอา อุ้ย อุ้ย โอ้โหไม่เปิดประตูช่วยผมเลย
One dead.
Enemy A.
ไปบีป่ะ
Cage triggered.
Headshot. Barrier created.
One enemy remaining.
เอบี
ครับ
You know, I could.
พี่เพื่อนไงวะพี่เดินมาข้างหน้าเอ๊ะตรงนี้แล้ววะเนาะ
ย่องหน้าบีเข้าใกล้แล้วค่อยพวดเอาปะ
ว่าจี้
No more charges left.
ใคร
บอกมันว่าไม่เอา
ตอนแรกผมนึกว่าแบตเตอเลี่ยน
Yes, this should do.
เกินไปอย่างนั้น
อ๋อ แต่ไม้พี่โคตรดีเลยวะผมชอบว่ะเท่าไหร่อะ
20 บาท20 บาท
หมายถึงพี่อะค่าตัวพี่เท่าไหร่
โอ้ย
เพื่อนผมชอบคนเสียงหล่อผมซื้อให้เพื่อนพี่เอ้ยเพื่อนผม
20
ไม่เพื่อนพี่
เสียงหล่อ
แตกไปหนึ่งแล้วเสียงหล่อ
ไปบีแล้วกัน
เดินเดินเดินมี ข้างบนข้างบน
สโมกอัปเปอร์
Enemy down.
กับอะไรพี่ ไปก่อนแล้วกัน
One down. My ultimate
สองตัวไม่พอว่ะหิวอะอยากได้อีกอะ
หน้าผมตัวหน้าผมตัว
Cage triggered.
ลิงก่อน
One enemy remaining.
อุ้ย300 IQ จัดพี่เบนนี่ เฮ้ย
เฮ้ยคมเกิน
ลักกี้ครับ
ถ้าผมเป็นทีมนู้นผมถ้าผมเป็นอยู่ทีมนู้นผมท้อแล้วพี่ โดนควายยิง
อุ้ย
อุ้ยโทษพี่
จริงจริงจริง
โทษพี่โทษโทษโทษ
ฝากติดตาม YouTube ด้วยนะครับ YouTube ไอซี่ครับกด report สัก3ที
เออ เนี่ยทำไม
เดี๋ยวกูจะชุบมึงแล้วไอ้เหี้ยชุบมาตอนนั้นโยนคุยถึงไปลงไปก็ยิงต่อ
ไม่รู้ใครเอาปืนกูไปอ่ะตอนแรกกูซื้อ Sheriff มา
ไอ้เหี้ยผมกูด้วยจะมีปืนนี่เห็น
กูซื้อ Sheriff มาแหมมันเกิดมาเหลือคลาสสิกไอ้ซ่า
ที่เปลี่ยน
บีเคลียร์
ชุบได้พี่สวยงามตามท้องเรื่องเดินยิงแม่ง
อยู่ตรงบันไดพี่เลเดอร์เลเดอร์เดอร์เดอร์บอลเร็วกว่านี้
เฮ้ยเฮ้ยเห็นไหม
อ๋อ กูดึงพนักงาน
ก็บีผมไม่เข้าที
เอ้ยเปิดมาเลยเก็บพี่มาเอ็นครับ
เกมเกม
Prepare yourselves. We fight once again.
Anyone feeling generous? Teşekkürler. Thank you.
Let's go.
My ultimate is ready.
Have trap have trap C have trap
มันเป็นตัวหลอกไปหนึ่งที
เอเคนะครับ
Goodbye.
เอเคเฮียอะไร
Cage trigger.
กูตาย
One enemy remaining.
On hiding.
ครับ
What will it be this time? Have any patterns emerged yet? Need a drop. Thanks. Roll for initiative.
โอ้ girl
สองตัว
นีออนนะครับเอ
ที่หลังครับ
เอซีนะ
แอปเปิลมีพี่ไง ผมสมองให้
Page trigger.
Critical hit. My ult is ready.
พี่เบนมาบีได้ปะ
ได้ครับอ้วน
สมองไปนะ
They found my
หน้าผมหน้าผมหน้าผมช่วยหน่อย
No more charges left.
หลังก็มาดิ
One enemy remaining.
กูห่วงแกไปช่วยน้องโดนหลังยิงตุ้ม
อู้
Last round in the half.
We lose our money after this. Might as well use it.
เซตกดโซโล่มาเหรอครับหรือว่ามากับเฟด
โซโล่ครับโซโล่
เหงาไหมพี่เวลากดคนเดียว
ไม่ค่อยเหงาครับก็พูดมากแบบนี้แหละ
เล่นด้วยกันไหม
ได้ได้
ได้ครับเดี๋ยวส่งไปแอปไปพี่ แต่ไอเนเมซิสมันเลื่อนหน่อยนะพี่นะ
You want to play? Let's play.
เชี่ยเกือบไป
You will not kill my allies.
ด่าเหี้ยเป็นทีเดียวตายเลยกู ขอโทษเบนเพื่อนไอไม่ด่าเบนแล้วไอยอมแล้วเบน
Reloading. Bring them down. Face your fear!
ฝากแฟนหน่อยครับ ขอเรียกกันนะพี่ไปชุบเพื่อนพี่ก่อน
Bring them down.
เฮ้ยไม่ต้อง
I got the spike.
มึงรอชุบคนในไซต์
มาเราสุดท้ายแล้วโอ้โหแม่งไกลชิบหาย
รู้ ก็นั่นแน่กูถึงบอกเก็บไว้ ชุบคนในไซต์ที่กำลังใกล้จะตายอยู่
One enemy remaining.
นี่เลยชะตากรรม
Where are you?
นี่เลยรู้ชะตากรรม ตายดิตายมึงตาย
Your duty is not over.
สัตว์นึกว่าชุบกู
Shit. For you.
กูปล่อยมืออยู่เมื่อกี้พอกูเห็นลุกขึ้นในเฮียกูทำท่าจะเล่นอ้าวไม่ใช่กูนี่หว่า
ตาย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 สิ
Switching sides.
ไงบอกแล้วรู้ว่าคนตายคือใคร
All right, lucky socks. Don't fail me now.
เฮ้ยอย่าไปว่าเขาเฮีย
เปล่ากูแช่ง
เขาแทงขนาดนั้น
ชุบเบ็ดต่อได้มันตายต่ออีกรอบหนึ่ง
ผมเล่นมินให้แล้วกันเล่นบีให้ก็สมองก็ได้
I'm here to stay.
That goes there.
โอ้นี่หน่อย
ได้ครับเดี๋ยวเรามันต่อนะเดี๋ยวผมว่าจะมอง
สมมติเลย
Cage trigger.
52
Spike down A.
ปี52อะ
One enemy remaining.
Can I trade my powers
ไอ้เหี้ยอย่างคมน้องกู
นี่
I hate to say it, but probably best to play as a team.
นั่งย้อนเนี่ย
So, what's the plan?
เดี๋ยวผมไหลซีเลยพี่ดูขวาบนเลยพี่ดูขวาบนเลยผมพูดจริง
ยังไงทีแล้วใครจะมากันนะ
เดี๋ยวผมกันให้ถ้ามันมาซีอ่ะ เอากี่หัวพี่ว่ามา
โอเค
อีโคคิวเลอร์มันงานอาหารผมอยู่แล้วไง
แม่งโคตรซิ่งเร่งมาหลิงหล่องเลย
I'll find you.
สีพี่ อุ้ยผมมีสิทธิ์ตาย
เอากี่คิวว่ามาน้อง
แวนดอตเวนดอตกเวนดอตกเวนดอตก
ไม่นะสมมติเลยสมมติเลยสมมติเลย
นี่ไงอ่ะไปเวนดอเวนดอ
Spike down C.
เก็บละ
One enemy remaining.
อีกตัวพี่
Spike down C.
อีกตัวหลังพี่จะบอกอีกตัวหลังพี่
No one to interrogate.
เดี๋ยวพี่ไอ้
Weapon here.
ตัวนี้พี่ยิงกว่าพัดไม่มียิงกว่า
Okay, we know the drill.
เฟสเฟสเฟสแค่นั้นครับเออเฟสเฟสเฟส
กิมมี่แบ็ก
กิฟมีกิฟมี
นี่ใส่
พี่บอกปิดมือนะ
ใส่หน้ากาก
วอลเลยพี่
นี่โคตรเท่ลืมตาลืมตานี่
ช่วยผมด้วยนะถ้าผมได้อะ
เดี๋ยวกูทมกปิดมึงเลย
เฮ้พี่
ไฮไลท์ผมมาอีกแล้วว่ะมุมเดิมที่เดิม
โอ้โหน่าจัด
เขาไม่โทรป่ะ
มองให้ มีเหรอครับพี่ชาย มองให้พี่ไอด้วย อ้าว อุ้ย
Spike down A.
ใส่เป็น
ได้แค่นี้แหละ
เออดีแล้วเฮ้ย จะหายแล้วเจ็ด ชิบหายแล้วเทคโนโลยี
Last player standing. Spike planted.
วันยี่
โอ้โหเจ๊ดิงพลาดช็อตแรก ใส่ฟู่กูเอาเลย
ไม่มีสโมองครับ
แล้วเพื่อนวัดคม
Enemy kill.
วัดอะไรนะไอ้เหี้ย
วัดนม ไม่ควรมีพาโมเดียม เบสว่ะ
เดี๋ยวดีครับ
Pry open their minds. Find the weakness.
โอเคโอเค อาโซเปโซ
แล้วเพื่อนไอ้กูไม่ซื้อปืนที่อะไรตังค์มี5,000
อุ้ย
มันจ่อวอลวะน่ะ
มาบีมัน
ผมมีปืนนะ
Spike planted.
Cage triggered.
I'll find you.
โอ้โหสแกนผิด
Marked one. Multiple enemies B.
Last player standing.
เทคโนโลยีช่วยผมด้วย
เทคโนโลยีเยอะ
This place is nice, but not nice enough to die in. Let's win and get out of here.
บางคนแม่งสวยแต่รูปจูบไม่หอมว่ะ
อุ้ย เริ่มต้นที่เราอาบน้ำก่อนเลย
ใช่เหรอวะ
ธรรมดามึงไม่อาบไง
ว่า พ่อมาแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อเหรอเออ เรื่องอะไรรถแม่รถกุญแจในรถอ่ะ
ลืมอยู่ในบ้านกุญแจบ้านลืมอยู่ในรถ
ต่อมา
กุญแจรถอยู่ในบ้านรถกุญแจบ้านก็อยู่ในรถ นะจ๊ะ
น่าจะบี
สามตัว สามตัว
มอสปิดละ
แล้วกันไม่อยู่เหรอวะกันอยู่สองสาย
พันบีพันบี
แผ่นบี
Spike planted.
No more charges left.
Your fault. Nailed it.
นี่ยืนออกเลยไปแล้ว
Enemy
ห้า
One enemy remaining.
What?
ไม่ทัน
เฮ้ย
ลุยไฟคนหนึ่งดิ
ทัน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 พอเข้าไปเลยพอเข้าไปเลย เมื่อกี้ปลายไฟแล้วมันเหลืออีกแป๊บเดียวสวัสดีครับ เล่นไหมเล่นไหมขาดหนึ่งเล่นป่ะครับ
My ult's ready. Oh, is that important? Here.
We know more than we did before.
เล่นเปล่าขาดหนึ่งฮะ
Someone get this?
ไอเบนมึงไม่ได้ไปไหนใช่ไหมเมื่อกี้แม่งเรียกเหรอ
ไม่ได้ไปไหนนี่ทำไมวะ
อ๋อมากูนึกว่ามึงจะไปข้างนอกเอ้ยไอ
ไปไหนอีกอะ
เออใครก็ได้มาเล่นนี้กับกูหน่อยดิไอใครก็ได้เบนก็ได้มั้ง
โอ้โหกูอยู่ซีเพื่อน
โอ้โหเฮียพี่เจ็ดกูมันไม่ใช่
บอสพี่กับพี่ป่ะ
ได้ว่ะพี่ได้ได้ได้
เออ
ไอ้เดี๋ยวพี่ยิงให้ดิมันชอบอยู่ตรงเนี้ยไอ้
Yes, this should
สแกนเสร็จอะ
ได้เต็มเลย
ไอ้พี่ไปทำอะไรก็ได้เดี๋ยวผมดู
เล่นได้นะครับ
ช่วยเขาด้วยช่วยเขาด้วย
กดห้ามันเล่นได้ครับเล่นปะ
โอ้โหสมองฮะ